นี่ไงจะงัดเหรออุ้ยโดนดักอ้าเดินเดินติดกำแพง <laughs> ไหมตายไหมตายไหมตายดิเออตายดิ
โอ้โหระวังไม่เก็ต ก็ดี
เหี้ยกากบาทแม่งเลยโคตรเหลี่ยม
เอา ตาย เออฝันดี
ใส่เป็นตัวอะไรครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่น Ishar เลนกลางกันมาดูว่า Ishar เลนกลางเนี่ยมันจะแรงแค่ไหนแล้วก็ทำเกมได้ดีแค่ไหนนะ ไปดูกันเลยดีกว่าไป เอาล่างได้ไหมกำลังเดินมาเติมนี่นี่นี่ ปล่อยแม่งไปปล่อยแม่งไป เฮ้ยจะจะเสียปะเนี่ย โป๊ไปก่อน
นัมเบอร์ทูนัมเบอร์ที นัมเบอร์โฟร์นัมเบอร์ไฟว์
กลับกลับเลนแป๊บ เดินให้เห็นเลยครับว่าเราเอ้ยคิวคิวเมดขึ้นไปบนคิว
เมดขึ้นไปบนบอกผมทำไม
อ้าวใครอะ ใครเลนบนอะ ไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่คิวนี่หว่า โอ้ easy เกิน นึกว่าคิวเล่นบีแจนลืม คิวเล่นซับนี่หว่า ว้ายเกือบตายแหละ เมดอยู่นี่เมดอยู่นี่
เหมือนสมิธกำลังจะวิ่งลงมา
ใช่ใช่ซันนี่ตามผมมาล่างสี่ล่างสี่ล่างสี่ระวังระวังระวัง แป๊บนึงขอเติมเรื่องก่อน ได้อยู่นะได้
มังกร น่าจะบวกแพ้แต่อุตส่าห์ได้มังกร
อ้าว ลิง
สวย ลุยต่อไปทุกคนลุยต่อไปลุยต่อไปเราเชื่อว่าชัยชนะจะเป็นของเรา
สวย
เชียร์แค่โคตรเท่โคตรอันตราย
เจนนี่ไม่ทำอะไรละไอ้เหี้ยวิ่งฟาร์มป่าอย่างเงี้ย
จริงเกมนี้ไม่ต้องทำอะไรละยืนหล่อๆก็พอ
โอ้แม่งลิงติดก็
เฮ้ยมันจะงัดพี่ปะเนี่ย
ที่ผ่านละ
นี่ไงจะงัดเหรออุ้ยโดนดักอ้าเดินเดินติดกำแพง
ได้โอกาสแล้วนะครับ
อมไปแล้ว
ดู
สวยจับไป จับได้จับจับได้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 
ดูลาอู้ อืม
สวย
โอ้โหเออกูส่งกลับมาด้วย โชคดีจริง
กลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่าไฮไลท์จัด
ธนินวิ่งมาธนินวิ่งมา
ได้นะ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  ขอ buff ได้ไหมขอ buff ได้ไหม อ้าว stun ให้สวย เอาบอกขอ buff เฮ้ย
ไม่ผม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 จะช่วยตีวันนี้มันแรงไปหน่อย
โอ้
ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาด
ใช่หรือเปล่าเฮ้ยมันจะงัดอะไรอะ สิบวิสิบวิสิบวิรอสิบวิรอสิบวิดิโหแม่งเอาอย่างเดียวเลย เดี๋ยวตันให้เดี๋ยวตันให้ ตันให้ตันให้แล้ว
อิเซไกโอ้อะไปดูไปอิเซไกกันดีกว่า
โอ้โห
สวยไหมตายไหมตายไหมตายไหม
โอ้โหตัวเบาเดินเดินเดิน
ตายดิเออตายดิ
เข้ามาโดนอันติฮาเตะพอดีเหี้ยเอ้ย
ชิวจัด เอาเมื่อกี้มีเปล่าด้วยวะ
โคตรสวยเลยสัตว์
ไม่อยู่แล้วจ้าไปดีกว่าจ้า
Your tower has been destroyed.
โอ้ยโอ้ยเขาจะฆ่าผมครับเขาจะฆ่าผมเขาจะฆ่าผม เขาจะฆ่าผมเขาจะฆ่าผมแล้ว ตบมันลูกตบมัน
อ้าว
สวยโอ้สวย
อะไรวะหน้า นาครเขาเดินวนแล้วเหรอวะกูไม่เข้าใจจริง
เอาตันให้แล้วเอาต่อได้
จริง
ไม่ทันวะ สวยจัด เอ้ยแล้วเดินอะไรเข้าไปในนั้นวะน่ะ อ้าอ้า
กู ที่เห็นว่าเขาเอาเขาเอาเดินเข้าไปหาไอ้นี่เฉยเลย
<laughs>
โดนซะแล้ว
สองวิสองวิสองวิ นิดเดียวเลยเออ ไปดีกว่ากลับบ้าน เอ้ยจับได้โอ้โหมันหนีไปละ ช่างมันช่างมัน กลับบ้านแล้วเลือดจะเลือดน้อยว่ะจะตายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมันมาป๊บ โหให้อยู่ในพุ่มเมื่อกี้น่าจะตาย เอาเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะถามแค่นี้เอาปะล่ะ เลือดน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์มาดิ
มาแล้ว
ชิปหายแล้วของจริง เลือดน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์มา ไม่จะฆ่ากูแล้ว
ไอ้เหี้ย
ยืนดูเพื่อนบวกกันเดี๋ยว
Your tower has been destroyed.
โดนนะโดนนะโดนต่อยโดนต่อย
An enemy has been defeated.
ตันให้ ชนะแล้วเย่ ไฮยาเตะตุยนะไฮยาเตะตุยนะ
ทำไมมันเข้ากูแรงด้วยวะเมื่อกี้มัน
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าทำอย่าทำเด็กเอ็นผม
โป๊มันโป๊กหนึ่งมาก่อน
ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วโอ้โหโคตรแรง จะใส่มังกรปะล่ะ
แรงเหี้ยเลย มันไปไหนแล้ววะอ้าว
มันอยู่นี่
ไอ้เหี้ยเข้าป่านู้นไปโคตรเหลี่ยมอ่ะ
เอ้า ตายเลย ทีเดียว <laughs> อะไรวะน่ะมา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 แล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย โห
เฮ้ยกดผิดจังหวะ สวยจัด ปะ
คุณยายา โอ้ผมผม ผมเห็นว่ามันไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วไงผมก็
อุ้ยตายเลย
กูนึกวีแจนจะเข้า
ตายตายแน่นอน ตบทีนึง
เรียบร้อย
มันจะมันจะสับมันจะสับ โดนตันไปแล้ว น้องตายแน่นอน น้องตายแน่นอนน้องนาครอดน้องนาครอดนาครอดเร็วตาย เออฝันดี หลับให้สบายครับ มาเด็เลนกลางจบได้เลยนะเนี่ย
เฮ้ยโหแม่งโผล่ผีกู
เฮ้ย
หน้าที่เลยผมอะ
ตายปะวะ
กีบเข้ากีบเข้ากีบเข้า เฮ้ย
กูว่าชักไม่ดีแล้วถอยก่อน
ปล่อยเป็นตายอย่างลำพัง
ต่อย <laughs> ต่อยตาย
เข้าไฮเตะแม่งกระโดดออกไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตีใครเลยเกมนี้
ต้องรอแล้วนะ เผื่อบอยเพิ่งตายลูก อยู่กับพ่อก่อน อุ้ยเจ็บนะนั่นน่ะ อุ้ยโดนโดนหมดเลยโดนหมดเลย ไปเอา โอ้ไม่ได้เลยวะ
เฮ้ย
เรียบร้อยแม่งตามกูคนเดียวไอ้เหี้ยลีนะไอ้สัตว์
ช่วยไม่ทัน
ชิบหายแล้ว
แม่งไม่สนข้างหน้าเลยไอ้เหี้ยแม่งรอไล่รอไล่กูหายวินวอล์ก
อ้า
ชนะอยู่มั้งเนี่ย มันลงหมดเลยที่เหลือ
ป้อมเราแตกอ่ะป้อมเราแตกอ่ะป้อมเราแตก เฮ้ยปีแจนโดนแล้ว อะไรวะ อะไรของเขาวะน่ะปีแจน ได้อยู่ ไม่น่าไหววะ
อืมโดนงานอีกไอ้เหี้ย
แหลกแหลกหมด
เกมนี้เล่นไม่ได้เลยไอ้สัตว์
แจกหมดแล้วแหลกหมดเลยอะ เรายังไหวใช่ไหม
ได้อยู่มันมันไอ้นี่เราไม่ได้หรอก จอกของมัน
อุ้ยมันจะตายมันจะตาย อุ้ยสปิกไม่ทัน
โอ้โหดูสวย
ตายไหมตายไหมเออมันตายยังดี
มา เอ้ยเกือบ อ้าว บิเจนกูไอ้เหี้ย
เอาก๊อตไหมหรือไงดี แต่ก๊อต
ก่อนสิ
เอาก๊อตดีกว่ามันจะมีผลดีกับเรามากกว่าเดี๋ยวไปดันบนให้ มันเกิดมันเกิดค่าเลย โอเคโอเคโอเคตามนั้น เดี๋ยวเล่นไกลๆให้ มันจะเข้าพี่วะจากทรงละ เจ็บเจ็บเจ็บ จับให้แล้ว
ชิบหายดิว
จบได้ ตายตายตายสวยครับสวยครับทุกคนสวยครับทุกคนสวยครับทุกคนโอ้โหโคตรเท่โคตรอันตรายครับเอาละครับเป็นไงกันบ้างครับกับ Ishar เลนกลางครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมต้องการ Subscribe มากๆเลยตอนนี้ครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกหรือสามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ใต้คอมเมนต์ก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยครับไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.